สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูกิตอีกครั้งนะครับกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ ก็ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนถึงบทที่3ครับก็ใกล้จะจบแล้วนะครับวาดแสงเล่นสีนะครับเราก็ได้เรียนรู้นะครับได้รู้วิธีการถึงการเล่นแสงเล่นสีทำให้ภาพเนี่ย จาก2มิติกลายเป็น3มิติสมจริงนะครับ ส่วน ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทบทวนแล้วเอาสาระสำคัญนะครับของบทที่3นะครับแล้วก็กลับไปทวนบทที่1ที่2นะครับเพราะว่าเราใกล้จะสอบแล้วนะครับครูกิตก็เนี่ยก็จะเอาสาระสำคัญเนี่ยมาพูดให้พวกเราฟังครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมานะครับติวสอบกันนะครับมาบอกแนวข้อสอบนะครับพวกเราจะได้ทำกันได้นะครับ พร้อมกันแล้วก็ไปเชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ ทบทวนบทเรียนจากครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าครั้งที่แล้วเราได้เรียนอะไรไปนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องตัวอย่างนะครับภาพวาดที่แสดงแสงเงาตามธรรมชาตินะครับแสงเงาตามธรรมชาติเดี๋ยวเราไปดูซิ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอพูดถึงแสงก่อนนะมาย้ำก่อนแสงจะช่วยให้เราทำไมครับแสงช่วยทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนนอกจากนั้นเนี่ยแสงยังทำให้เกิดเงาของวัตถุซึ่งเงานี้เนี่ยจะอยู่ในทิศนะครับทิศทางตรงข้ามกับแสงเสมอนะเงาอยู่ตรงข้ามกับแสงเสมอนะครับ ทั้งแสงและเงาเนี่ยช่วยทำให้เกิดระยะตื้นลึกของภาพนะครับในการเขียนภาพระบายสีเราสามารถใช้สีต่างๆเนี่ยแสดงแสงเงาได้นะครับ ไปดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างจากครั้งที่แล้วมี ภาพอย่างที่ครูกิตเคยบอกสีเนี่ยจะทำมาบอกให้เราเนี่ยรู้สึกนะครับจะมีรู้สึกต่อมนุษย์นะอย่างเช่นตอนเช้าเห็นไหมครับ ตอนเที่ยงนะครับดูแสงด้วยดูสีเห็นไหมครับจะต่างกันเห็นไหมให้เรามองนะ เวลาเย็น นะครับเวลากลางคืนเนี่ยการใช้สีก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ จะให้ความรู้สึกที่ต่างกันนะ นี่ อันนี้ก็เป็นแสงเงานะ จากภาพวาดทั้งเวลากลางวันและกลางคืนเห็นไหมครับ อันนี้เป็นภาพพิมพ์เห็นไหมเวลากลางคืนเห็นไหมครับ ลงอะไรไปก่อนครับลงเห็นไหมครับลงพื้นสีฟ้าเห็นไหมครับนี่เป็นการไล่สีมีสีม่วงสีดำเห็นไหมครับ บ่งบอกถึงเวลากลางคืนสีขาวจะทำให้ภาพสว่างมีกวางด้วยเห็นไหม ยังอยู่ในบทที่3นะครับยังอยู่ในบทที่3เดี๋ยวมาดูกัน ครั้งนี้นะครับบทที่3ก็ยังใกล้จบแล้วคราวนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับภาพวาดที่แสดงแสงเงาจากจินตนาการเห็นไหมครับ อย่างที่บอกว่าความรู้นะครับความรู้และทักษะเกี่ยวกับการลงน้ำหนักแสงเงาตามธรรมชาติในภาพเนี่ยเป็นพื้นฐานนะครับให้ศิลปินเนี่ยนำไปประยุกต์นะครับสร้างแสงเงาตามจินตนาการได้อย่างเหมาะสมเห็นไหม ภาพทางซ้ายต้นไม้ในจินตนาการอันนี้ก็คือไม่ได้วาดจากที่จริงคือเป็นความรู้สึกนึกคิดที่เราอยากวาดขึ้นมา อย่างภาพทางขวาเห็นไหมครับความสุขก่อนนอน เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าอย่างภาพความสุขก่อนนอนเห็นสีข้างหลังไหม สีข้างหลังจะเป็นสีที่อะไรครับ ดูมีน้ำหนักเห็นไหมข้างหน้าสว่างเห็นไหมครับทางซ้ายเห็นไหมครับพื้นหลังเป็นสีฟ้าข้างหน้าเป็นสีเขียว นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างภาพวาดนะครับแสงเงาจากจินตนาการนะ นี่เห็นไหมครับกิจก็มีภาพตัวอย่างนะแสงเงาตามจินตนาการมาให้พวกเราดูนะครับเห็นไหมครับ คือรูปภาพเนี่ยเป็นรูปแบบนามธรรมนะครับนามธรรมก็คือจับต้องไม่ได้นะ ก็คือเป็นรูปความคิดนะครับสร้างสรรค์ที่เรากำหนดขึ้นเองนะตามจินตนาการของเราเห็นไหมครับ การเลือกใช้แสงที่สว่าง สีโทนร้อนสีโทนเย็นนะครับให้จัดการจัดองค์ประกอบเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสวยงามเห็นไหมครับ นักเรียนเองก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็คือการ นะครับใช้แสงเล่นแสงเล่นสีเล่นเงานะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมี เดี๋ยวครูกิตมีรูปภาพให้ดูครับเป็นรูปภาพนะครับให้เราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจไอเดียนะครับไปดูครับ เห็นไหมครับ บางคนดูแล้วเฮ้ย อันนี้เป็นรูปภาพนะครับการใช้การเล่นแสงนะครับเล่นแสงเล่นเงานะครับตามจินตนาการนะครับหรือคือเหลือเป็นการ คิดในแบบใหม่นะครับมาใช้ นะครับให้เกิดเป็นไงดูแล้วนะครับเกิดความ ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าเงาเนี่ยก็สามารถนำมาเป็นลูกเล่นได้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นเงาตกกระทบนะครับที่เขานำมาเป็นครับผสมผสานกับภาพวาดเห็นไหมครับ แต่สิ่งของวัตถุที่นำมาเป็นไงที่เป็นเงาตกกระทบนี่สามารถมาเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นได้ดูแล้วแบบมีความตื่นเต้นหลากหลายเห็นไหมครับ นี่นักเรียนดูภาพนี้ เท่ไหมครับ เห็นไหมครับเขาใช้เงานะครับ ใช้แสงและเงาวัตถุคือเขาใช้แก้วนะครับ แล้วมาพอแก้วเนี่ยตกกระทบก็เป็นอะไรครับเป็นรูปวงกลมเห็นไหมครับวงรีมันเขาก็แต่งเติมเป็นรูปหน้าคน รูปการ์ตูนนะครับดูแล้วเป็นไงครับ แปลกใหม่สวยงามเห็นไหมครับวัตถุ ผสมกับเงาแล้วมาผสมกับภาพวาด โหสวยงามกับลายเส้นเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูต่อ นี่เห็นไหมครับ ทางซ้ายเป็นแบบเงาเป็นรูปอะไรครับ ใช้วัตถุเป็นแจเป็น โคมไฟเห็นไหมครับพอโคมไฟเงาสะท้อนเนี่ยก็เป็นรูปกระโปรงก็เติมเส้นไป ส้ม นะครับส้มมีก้านก็กลายเป็นคือเป็นไงครับตัวการ์ตูน นะครับ จมูกยาวนี่ นะครับ สวยงาม ก็นะครับหมดแล้วนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนะครับบทที่3นะครับวาดแสงเล่นสีเราก็ได้เรียนรู้ถึงการเล่นแสงกลุ่มสี ที่มีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักน้ำหนักและแสงเงาในวรรณสีลูกเล่นการใช้แสงเงาและการใช้สีการมองแสงนะครับ การมองสี เราก็ได้เรียนรู้ไปนะครับคราวนี้เรามาดูผังสรุปสาระสำคัญนะวาดแสงเล่นสีก็จะมีอยู่3อย่างด้วยกันนะที่หลักๆก็คือกลุ่มสีที่มีน้ำหนักมีนะครับสีม่วงสีแดงสีเขียวเข้มสีน้ำตาล กลุ่มสีที่ไม่มีน้ำหนักสีเหลืองสีเขียวอ่อนสีส้มสีฟ้านะครับและน้ำหนักแสงเงานะครับและวรรณะสีวรรณะสีอุ่นแสดงถึงเวลากลางวัน วรรณะสีเย็นแสดงถึงช่วงเวลากลางคืน นะครับนี่ก็ทำให้เรานะ วรรณะสีเนี่ยเราจะรู้สึกไปกับบรรยากาศในตอนกลางคืนกลางวันเหมือนเราตื่นเช้ามาโดนแสง นะครับตอนกลางวันเราร้อนตอนเย็นเราเป็นไงครับเราไปเที่ยวทะเลเรา ก็อยู่ในสีเห็นไหมเราได้เห็นสีในวรรณะที่แตกต่างกันนะครับก็จะให้อารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกันด้วย โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับครูกิตนะครับบทที่3นะ เดี๋ยวไปดู ให้นักเรียนนะครับหยิบหนังสือป.5 นะครับ วิชาทัศนศิลป์นะครับบางคนทำแล้วหรือถ้าใครถ้ายังไม่ทำเนี่ยทำไปพร้อมๆกับครูกิตได้นะครับแล้วเรา มาทวนนะครับมาทำไปพร้อมๆกันเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยก็จะมีแนวข้อสอบก็จะมาทวนกันอีกทีนะครับแล้วก็มีอาจจะเอาบทที่1ที่2เนี่ยมาออกด้วยนะครับอยากให้ฟังไปพร้อมกับครูกิตนะครับ อันนี้เลยให้นักเรียนเนี่ยเปิดไปหน้าที่22นะครับ คราวนี้ก็ให้นักเรียนนะครับ เปิดมาหน้า 22 นะ เป็นแบบทดสอบนะครับ ผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดนะครับ บทที่ 3 นะ ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงนะครับ ระบายลงในช่องว่างเนี่ยหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกับครูกิตนะ ข้อ 1 ข้อใดไล่น้ำหนักสีได้ถูกต้องนะครับ อย่างแรกเลยให้พวกเราฝึกดูก่อน ให้ดูสีนะครับ อย่างที่ครูกิตเคยบอก การไล่น้ำหนักสีมีอ่อนกลางและเข้มนะครับ ดูซิว่าสีไหนมีทั้งอ่อนทั้งกลางทั้งเข้ม ข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ ข้อ 4 นะ เห็นไหมครับ มีการไล่ระดับ 3 ขั้น ส่วนข้ออื่นๆนะครับ สลับบางทีก็สีเดียวนะ ส่วนข้อ 2 สีใดที่ทำให้ภาพดูชุ่มฉ่ำ สีฟ้า สีส้ม สีเขียว สีน้ำตาลครับ ถ้าใครเคยไปเล่นทะเล เคยเล่นน้ำตก เล่นน้ำ สีอะไรที่มันดูสดชื่นชุ่มฉ่ำ ตอบข้อ 1 นะครับ สีฟ้า สีส้ม ไม่ได้ ร้อน นะครับ ข้อ 3 ในเวลากลางวันไม่ควรใช้สีใดระบายแสงเงา สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีดำ ข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ สีดำนะครับ เพราะสีดำมันทึบนะครับ ดูมีน้ำหนัก สีเขียว สีฟ้า สีเหลืองนี่อยู่ในเวลากลางวันครับเห็นไหมครับ ข้อ 4 ภาพในข้อใดใช้สีทั้งสองวรรณะ ภาพแรกเห็นไหมครับ ตัวแรกเห็นไหมครับ สีชมพู สีม่วง ภาพที่ 2 ดอกบัว สีเขียว มีสีแดงด้วยนะครับ ข้อ 3 ทึบไปเลยนะครับ ข้อ 4 นะครับ สีเขียว สีฟ้านก ข้อนี้ตอบข้อ 2 นะครับ ทำไมครับ เพราะว่ามีทั้งสองวรรณะสีอยู่รวมกันคือสีแดงและสีเขียวเห็นไหมนะครับ เป็นสีคู่ตรงข้ามกันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปครับ ข้อ 5 นะครับ จากภาพข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการลงน้ำหนักสี ข้อ 1 ภาพระยะหน้าใช้สีที่ไม่มีน้ำหนัก ข้อ 2 พื้นหลังใช้สีที่มีน้ำหนัก ข้อ 3 พื้นหลังใช้สีที่ไม่มีน้ำหนัก และข้อ 4 ภาพนี้ใช้สีที่ไม่มีน้ำหนักทั้งหมด ให้สังเกตภาพเลยนะครับ ข้างหน้าข้างหลัง ข้างหลังคือพื้นที่ว่างนะ เขาบอกว่าภาพใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการลงน้ำหนักสี ภาพนี้ตอบข้อ 3 นะครับ พื้นหลังใช้สีที่ไม่มีน้ำหนักเห็นไหมครับ ข้างหลังไม่มีน้ำหนักข้างหน้าเห็นไหม พื้นที่ว่างข้างหลังเห็นไหมครับชัดเจนข้อ 6 สิ่งใดให้แสงสว่างตามธรรมชาติ ข้อ 1 เทียนไขข้อ 2 หลอดไฟ ข้อ 3 ตะเกียงข้อ 4 ดาวฤกษ์ เทียนไขมนุษย์สร้างขึ้นหลอดไฟก็มนุษย์สร้างขึ้น ตะเกียงก็มนุษย์สร้างขึ้นแต่ดาวฤกษ์เป็นแสงจากธรรมชาติจากท้องฟ้าตอบข้อ 4 นะครับ ข้อ 7 ถ้าต้องการให้ภาพนี้เด่นควรปรับปรุงอย่างไรนะครับ ระบายสีน้ำเงินเข้มที่ตัวนก ระบายสีขาวที่ตัวนก ระบายสีเขียวอ่อนที่พื้นหลังระบายสีน้ำตาลอ่อนที่กิ่งไม้ ภาพนี้ถ้าอยากให้ มีความเด่นก็ต้องอะไรครับ กอไก่นะครับระบายสีน้ำเงินเข้มที่ตัวนก นะ สีขาวจะทำให้ภาพสว่างนะครับเขียวอ่อนพื้นหลังก็จะดูกลืนไปกับตัวนกนะ สีน้ำตาลก็เข้มนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 1 นะดูข้อ 8 นะครับ คราวนี้มาดูข้อ 8 นะครับ ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนที่ช่วยให้วาดภาพระบายสีได้ดีนะครับ ข้อ 1 ใช้อุปกรณ์วาดภาพที่มีราคาแพง ข้อ 2 ซื้อภาพวาดราคาแพงมาดูเป็นตัวอย่าง ข้อ 3 ฝึกฝนเป็นประจำและปรับปรุงผลงานอยู่เสมอ ข้อ 4 วาดภาพเลียนแบบผลงานนะครับที่ได้รับรางวัล ข้อนี้ไม่ยากนะถ้าอยากให้ผลงานเราดีขึ้นเราต้องทำไงครับต้องรู้จักฝึกฝนครับแก้ไขและพัฒนาต่อไปตอนข้อนี้ต่อข้อ 3 นะครับฝึกฝนเป็นประจำและปรับปรุงผลงานอยู่เสมอนะ ข้อ 9 การระบายสีให้มีความอ่อนเข้มแตกต่างกันเกิดผลดีอย่างไรครับ ข้อ 1 ใช้สีน้อยลง ข้อ 2 ภาพมีราคาแพงมากขึ้น ข้อ 3 ใช้เวลาระบายสีน้อยลง ข้อ 4 ภาพมีความสมจริง อย่างที่บอกครับถ้าอยากให้ภาพมีมิตินะครับก็ต้องมีการอ่อนเข้มนะครับข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ 4 นะครับภาพจะมีความสมจริงนะถ้ามีการไล่น้ำหนักสีนะครับอ่อนแก่นะ ข้อ 10 ชื่อภาพวาดใดนะครับที่ควรใช้สีวรรณเย็นชื่อภาพวาดใดที่ควรใช้สีวรรณเย็น ข้อ 1 ชีวิตในทะเลทราย ข้อ 2 ทุ่งหญ้าป่าเขา ข้อ 3 จุดประทัดวันตรุษจีนข้อ 4 เปลวไฟในชีวิต ข้อนี้ตอบว่า 2 ครับทุ่งหญ้าป่าเขานะ เพราะข้ออื่นนี่ทนร้อนหมดเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับบทที่3นะครับ ก็อยากให้พวกเรานะครับกลับไปทบทวนนะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้วนะใครยังไม่ทำก็เอากลับมาทำนะก็ รีบทำให้เสร็จนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยครูจะมาบอกแนวข้อสอบนะแล้วก็มาช่วยกันนะช่วยกันติวช่วยกันทบทวนนะครับนะ แล้วก็อาจจะไปเจอใน Google Meet ด้วยนะมาทวนกันอีกนะครับ สุดท้ายนี้ครูกิตก็ขอลาไปก่อนนะครับดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วย อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับสวัสดีครับ